น้ำเดือดแล้วก็ต้องใส่ อะไรโปรตีน ตีนเกษตร แกงจืด จืดเต้าหู้หลอด ใส่รสดีเจ ไปก้อนหนึ่ง แล้วก็ใส่เห็ด เดี๋ยวเราใส่เต้าหู้นะ ใส่เต้าหู้หลอดไปเลย ใส่ ใส่ชูรสเจไปหน่อยหนึ่ง ใส่ซอส กะดูนะใส่ช้อนซอสบางทีเราไม่กินเค็ม ผักไม่หมด เดือดแล้วนะจ๊ะใส่ผักเลย แกงจืดเต้าหู้หลอดเจ ใส่ผักเรียบร้อยแล้วก็ชิม เดือดแล้วก็ใช้ได้แล้วเต้าหู้มันจะง่าย วิน่ากินเว้ย <laughs> โอเค ใช้ได้แล้ว นะจ๊ะ เรียบร้อย แล้วเราก็ตักใส่ถ้วย แกงจืดเต้าหู้หลอด ใส่ ผักกาดขาวใส่เห็ด สูตรเจ วันนี้ แกงจืดเต้าหู้หลอด ใส่ผักกาดขาวใส่เห็ด ใส่ประตูตี ใส่รสดีเจไปด้วยนะ แกงจืดแล้วจะอร่อย อร่อยนะคะ วันนี้ แกงจืดเต้าหู้หลอด ใส่ผักกาดขาวใส่เห็ด ใส่